วิธีสังเกตธนบัตร 1,000 บาทแบบ 16 นะครับว่าธนบัตรไหนเป็นของจริงนะครับธนบัตรไหนเป็นของปลอมนะครับโดยมีจุดสังเกตอยู่ทั้งหมด 6 จุดสำคัญนะครับจะช่วยหยุดยั้งธนบัตรปลอมนะครับแล้วก็ช่วยหยุด นะครับการกระทำความผิดทางกฎหมายด้วยนะ ถ้าเรารู้จุดสังเกตทั้ง 6 จุดแล้วนะครับ นอกจากเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อแล้วนะครับพวกมิจฉาชีพก็จะทำงานยากขึ้นนะครับพอทำงานยากขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปเองเมื่อใดก็ตามที่เราตกเป็นเหยื่อเนี่ยมันจะหาวิธีนะครับมา หลอกเราตลอดแหละนะครับแต่ถ้าเรารู้นะครับรู้กลโกงของมันรู้ วิธีการตรวจธนบัตรจริงนะครับที่ถูกต้อง และจับมันได้เนี่ยมันก็จะช่วย ลดนะครับการปลอมแปลงหรือการใช้งานธนบัตรปลอมเพราะมันหมดมุกแล้วไงนะครับเรามาดู 6 จุดสังเกตนะครับธนบัตรชนิดราคา 100 บาทแบบ 16 กัน จุดสังเกตที่ 1 นะครับ เนื้อกระดาษมีความเหนียวแกร่งนะครับพูดไปหลายคลิปและเนื้อกระดาษจะไม่เหมือนธนบัตรอื่นๆแล้วจุดที่2นะครับลายพิมพ์เส้นนูนนะสัมผัสดูจะมีลายพิมพ์เส้นนูนนะครับบริเวณตรงนี้ 1,000 บาทเนี่ยกับคำว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะครับจะนูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับสัมผัสดูก็จะรู้ จุดสังเกตที่3นะครับลายน้ำ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ตัวเลขไทยนะครับที่โปร่งแสงเป็นพิเศษนะครับมีตัวเลขไทยด้วยนะครับเป็นลายน้ำของรัชกาลที่9นะครับ จุดสังเกตที่4นะครับจะเป็นจุดสังเกตแถบฟอยล์นะครับ3มิติบริเวณ ตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรตินะครับมีตัวเลข 1,000 ที่เป็นอาราบิกและเมื่อ เราพลิกเอียงนะครับจะเปลี่ยนเป็น 1,000 เลขไทยนะครับเป็นเลขไทย 1,000 บาท ลองพลิกเอียงใครมีธนบัตร 1,000 เนี่ยลองมาสัมผัสดูนะครับมาลองพลิกเอียงดู 5 นะครับ หมึกพิมพ์พิเศษสลับสีพร้อมตัวเลขแฝงนะครับจะมีตัวเลขแฝง 1,000 อาราบิกนะครับแฝงอยู่ที่มุมด้านล่างนะครับ เมื่อพลิกเอียงจะเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ 6 แถบสีเหลี่ยมนะครับเคลื่อนไหวสลับสีนะฝังในเนื้อกระดาษนี่คือแถบสีเหลี่ยมนะครับ เราพลิกด้านหลังนะครับจะเห็นแถบสีเหลี่ยม เคลื่อนไหวไปมาและสลับสีนะครับ สลับสีอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่คือ6จุดสังเกตนะครับจะช่วยหยุดยั้งธนบัตรปลอมได้นะครับ เดี๋ยวนี้ธนบัตรปลอมออกมาแพร่หลายมากนะครับโดยเฉพาะในรูปแบบของธนบัตรมูลค่าสูงๆนะครับเพราะว่าการผลิตเนี่ยนะจะทำให้ปลอมแปลงให้มันเหมือนจริงเนี่ยมันก็ต้อง ลงทุนอ่ะมันไม่ใช่เหมือนแค่กระดาษแล้วมาถ่ายเอกสารอะไรเงี้ยมันนั้นปลอมแบบไม่เนียนมากเลย นะครับใครสัมผัสดูก็รู้นะไอ้พวกนี้มันจึงมีการปลอมที่เนียนขึ้นกว่าเดิมมันก็ต้องใช้ เทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับในการปลอมแปลงเพราะนั้นพอใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้นมันก็จะคล้ายของจริงมาก นะครับเนื้อกระดาษอาจจะแบบต่างกัน นะครับ อาจจะต่างกันไม่มากนะ ซึ่ง เราจึงต้องใช้6จุดเนี่ยในการสังเกตให้ทุกจุดเลย มันก็จะช่วย ยับยั้งธนบัตรที่มันปลอมเนียนนะครับปลอมเนียนมาเพราะพวกเนี้ย มันปลอมทีเนี่ยถ้ายิ่งใช้เทคโนโลยีสูงมันปลอมทีมันต้องเอาให้คุ้มมันก็ปลอมธนบัตรมูลค่าสูงที่สุดคือ 1,000 บาทนะครับพอปลอมมามันก็ใช้วิธีการไปแตกนะครับไปแตกเป็นแบงก์จริงเนี่ยแหละโดยการไปซื้อของเล็กๆน้อยๆแต่ให้เงิน 1,000 บาท วิธีการสังเกตได้นะครับ ให้ดู เบื้องต้นตั้งแต่ ก่อนที่จะรับธนบัตรเลยคนคนนี้มันบุคลิกเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ลุกลี้ลุกลนชอบกลแล้วก็มีความภาวะพะวงหรือเปล่านะครับลองดูให้ดีแล้วพอซื้อของก็ซื้อของชิ้นเล็กๆแต่ให้แบงค์ใหญ่ นะมันอาจจะมีความ ไม่ชอบมาพากลนะครับ พอเห็นบุคลิกแบบนี้แล้วนะยิ่งต้องสังเกตเป็น2เท่าแต่ไม่ใช่ว่าบุคลิกดีจะไม่สังเกตนะสังเกตทุกใบนะครับใบใหญ่ๆเนี่ยสังเกตทุกใบจะยกซองเลย ก็อย่าไปเกรงใจเขา ไม่ต้องเกรงใจว่าลูกค้าจะมองยังไงไม่จำเป็น ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น เพราะถ้าคุณพลาดไปเนี่ยลูกค้าก็ไม่เกรงใจคุณเหมือนกันเพราะนั้น ยกไปเถอะ ลูกค้าไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้าลูกค้าบริสุทธิ์ใจว่ามันของจริงอะ ลูกค้าเขาก็ไม่ซีเรียสเรื่องคุณจะยกส่องจะสัมผัส แบบหลายๆรอบให้แน่ใจไม่ต้องกลัว ลูกค้าไม่ว่าอะไร นะครับกลัวเราดีกว่าไปเกรงใจลูกค้าในลักษณะนั้นคุณพลาดขึ้นมาคุณโดนแบงค์ปลอมขึ้นมาใครจะช่วยคุณ และ 1,000 บาทเนี่ย โดนไปใบเดียวต่อวันเนี่ยกำไรหายไปแล้ว นะต้องคิดถึงมุมนี้นะครับเพราะนั้นอย่าอายที่จะตรวจสอบธนบัตร เพราะถ้าเป็นของแท้ของจริง ต้องกล้าให้ตรวจสอบเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีพวกนี้มิจฉาชีพมัน มาในลักษณะ เนียนเลยแหละนะครับพวกเนี้ยมาลักษณะเนียนกริบนะครับ เราก็ต้องรู้ทันมันนะครับ รู้ทันมัน แล้วไม่ต้องไป คิดว่า มีข้อความว่าถ้าปลอมแปลงธนบัตรแล้ว มีความผิดตามกฎหมายพวกนี้มันรู้แต่ที่มันยังทำเนี่ย เพราะมันไม่ละอายนะเพราะนั้นเมื่อมันไม่ละอายเนี่ยเราก็ไม่ต้องไป เกรงกลัวสนใจพวกนี้มันมีความผิดอยู่แล้วล่ะปลอมแปลงธนบัตร นะครับ นะสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมนะครับกรณีธนบัตรไม่มีลวดลายหรือลวดลายไม่ครบชำรุดบางส่วนหากตรวจสอบเป็นธนบัตรจริงก็แลกเปลี่ยน ได้ที่ธนาคารนะครับ ทุกสาขาเลยนะธนาคารทุกแห่งแลกเปลี่ยน เอาธนบัตรที่ สมบูรณ์แบบกลับมา แล้วธนบัตรชำรุดเขาจะส่งไปทำลายต่อนะครับ